No need for rescue. I've buried every obscure mystery. Trapped inside a wild illusion.
สวัสดีชาว Meta Human กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปอัปเดต build ปืน SCAR ที่ผมใช้นะครับ ไว้ยิงดันมาดิบัตนะครับ ที่เราไว้ฟาร์ม mod กันในเซิร์ฟเวอร์ Endless Dream นั่นแหละสำหรับ build ที่จะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะใช้ได้แค่ดันมาดิบัตนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลือดมิดหลอดเลยนั่นเอง หรือว่าเลือดหนึ่งก็คือโดนสกิดก็คือตายเลย แต่ว่าเราไปยิงมาดิบัตนะครับ มันไม่ทันได้สกิดเราอยู่แล้ว เพราะว่ามันตายตั้งแต่ phase แรกแล้วนะครับ เราเลยสามารถใช้ build นี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะไปเล่นคอนเทนต์อื่นนะครับ หรือว่าดันอื่น หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเซตจาก Lone Wolf นะครับ เป็นท้ายเซตสามเซตหรือว่าสี่เซตก็ได้นะครับ เพื่อที่ให้ max เลือดเรามันขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูบิวกันเลยนะครับ มากันที่บิวนะครับ บิวในคลิปนี้ก็จะใช้เป็น SCAR แน่นอนอยู่แล้วนะครับ The Last Valor นะครับ แล้วก็ Crossbow นะครับ แล้วก็คุคริอันนี้คือพระเอกเลย พระเอกของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ Key Gear นะครับ Key Gear ก็จะเป็นหน้ากากแก๊สนะครับ บวก Shrapnel Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Max Shrapnel Target บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ Tri Set นะครับ หรือว่า Tri Series Set นะครับ ก็จะใส่แค่ สอง เซตนะครับ ในคลิปนี้เพราะว่าเราจะไปลง Lone Wolf Set สาม เซตนะครับ เพื่อเอา stack คินะครับ ส่วน ใบ Calibration นะครับ หรือว่าใบ Calibrate ผมจะใช้เป็น Precision นะครับ บวก เอ ที เค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก Range อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Range อันนี้ก็คือ เป็นปืนกายภาพนะครับ มันต้องการ range อยู่แล้วเพราะว่า Mandibuzz มันอยู่ไกลด้วยเนาะเราต้องบวก range เยอะๆส่วน fire rate fire rate ลบนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เพราะว่าเราเป็น mod รีกระสุนนะครับ เพราะว่าถ้ายิงไวเกินกระสุนมันจะรีไม่ทันเนาะ ส่วนออฟรองก็จะเป็น crit rate คู่นะครับ ก็หาเปอร์เซ็นต์ที่สูงๆนะครับ เป็น crit rate คู่ ส่วน crossbow นะครับ crossbow ตัวนี้ by calibration ผมก็ไม่ได้ใส่เลยเลยนะครับ crossbow ตัวนี้เมื่อเรายิง weak spot นะครับ หรือว่าจุดอ่อนก็จะติด blue eye แล้วเราก็ได้ crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้เลย Kukri Kukri ก็ไม่ได้ใส่อะไรให้มันนะครับ by calibration เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเรื่อง mod นะครับ เริ่มจาก mod ปืนก่อนเลย mod ปืนผมจะใช้เป็น Shrapnel Souvenir นะครับ mod ตัวนี้เมื่อกระสุนชิ่งเข้า weak spot นะครับ จะ reload หนึ่งกระสุนเข้า magazine ของเรานะครับ หรือว่า refill นั่นเอง ส่วน Attribute รองผมก็จะใช้เป็น Shrapnel Damage นะครับ แล้วก็ Shrapnel Crit Damage นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ติดมาเลยถ้ายิง Mandibuzz นะครับ ก็คือยิง Great One หรือว่ายิงบอสนั่นเองนะครับ ก็จะหาเป็นสีฟ้าสีม่วงหรือว่าสีทองก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสีทองก็จะดีมาก ส่วน mod หน้าไม้นะครับ mod หน้าไม้ผมก็จะใช้เหมือนของ เอ ดับเบิลยู ในหลาย ๆ คลิปเลยก็คือ ตัวที่โดน Blue Eye จะโดน damage แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Attribute รองนะครับ Attribute รองผมก็จะใช้เป็น Crit Damage on Target with Blue Eye นะครับ ก็คือตัวที่โดน Blue Eye จะโดน Crit Damage เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ข้างล่าง Blue Eye Duration ก็คือ Blue Eye จะอยู่นานขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน mod Kukri นะครับ mod Kukri อันนี้จริง ๆ แล้วผมใส่ขวานนะครับ เพราะว่าในคลิปผมรำขวานด้วยนะครับ ก็จะเป็นขวานอันนี้ Fortress Warfare นะครับ ก็คือมันสลับอยู่นั่นเองอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเมื่อเราสับขวานลงพื้นเราจะได้ buff Fortress Warfare ที่เป็นวงใต้พื้นนะครับ แล้วก็ combo กับ mod ตัวนี้ก็คือเมื่อ Fortress Warfare End นะครับ ก็คือจบวงนั่นแหละ เราจะได้ Weapon Damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Attribute รองก็ในวง Fortress Warfare จะบวก Weapon Damage แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ข้างล่าง Fortress Warfare ก็คือในวง Fortress Warfare เราจะได้ Crit Rate เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มาต่อกันที่ mod หัวนะครับ mod หัวผมก็จะใช้เป็น Momentum Up ของ Luna นะครับ ก็คือครึ่งแม็กแรกเราจะยิง Fire Rate บวก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ครึ่งแม็กหลังบวก Weapon Damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนจริงๆแล้วต้องใช้ mod อันนี้นะครับ Weapon Symphony ของ Luna อันนี้จะได้ stat ตั้งแต่ต้นเลยที่ครบถ้วนกว่านะครับ เพราะว่ามันแค่สลับปืนแล้วก็ได้ stat ทั้งหมดเลย ทั้ง Fire Rate ทั้ง Weapon Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ตั้งแต่แรกเลย แต่ว่าผมยังไม่มี Attribute รองที่มันสวยๆนะครับ ก็เลยใช้เป็นของ Momentum Up ไปก่อนนะครับ เพราะว่าครึ่งแม็กแรกของ Momentum Up จะไม่ได้ Weapon Damage นะครับ จะไม่ได้ครึ่งหลังนั่นเอง ส่วน mod หน้ากากนะครับ mod หน้ากากผมก็จะใช้เป็น Target Strike นะครับ Tag Violence เมื่อเรายิงตัวที่ติด Blue Eye นะครับ เราจะได้ crit rate สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Attribute รองก็จะเป็น crit damage แล้วก็ Weapon Damage นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งถ้าอยากให้แรงขึ้นไปอีกก็ติด Great One นะครับ หรือว่ายิงบอสนั่นเอง mod เสื้อนะครับ mod เสื้อผมใช้ Quick Comeback ของ Luna นะครับ เพราะว่า Attribute รองผมมีอันนี้สวย เพราะว่าติดทั้ง Crit Damage แล้วก็ Weapon Damage แถมได้ Great One แถมมาด้วยนะครับ จริงๆใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับ Core Effect Mod นะครับ ให้เรามี Attribute รองตามนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนกางเกงนะครับ กางเกงใช้เป็น Dead Shot Tag Violence นะครับ เพราะว่า Core Effect ของ mod ตัวนี้สามารถเก็บ stack ของ Crit Damage ได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Attribute รองจะเป็น Crit Damage กับ Weapon Damage แต่ว่าณที่นี้ผมหา Weapon Damage ไม่ได้ก็เลยใช้เป็นบอสทอง ยิงบอสทองหรือว่า Great One นั่นเอง ส่วน mod ถุงมือนะครับ mod ถุงมือจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจาก Crit Boost นะครับ ใครมี Crit Boost ที่ออฟสวยๆ หรือว่าติด Great One สามทองมานี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าเราเปลี่ยนไปใช้หน้าไม้เนาะ จากคลิปที่แล้วเราใช้ เอ ดับเบิลยู พี ส่วนหน้าไม้มันได้ buff crit rate crit rate เราเยอะขึ้น เราก็ลดตัว crit rate ลงมาเป็นเพิ่ม crit damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยใช้เป็น Crit Amplify นั่นเอง ส่วน Attribute รองก็เป็น Crit Damage แล้วก็ Weapon Damage ติด Great One มาด้วย แล้วก็ mod รองเท้าก็จะเป็น Rust Hound Tag Violence นะครับ เลือดน้อยเราจะได้ Weapon Damage แล้วก็ Status Damage แต่ว่า Status Damage กายภาพมันไม่ได้ใช้เนาะ ก็คือได้หลักๆก็คือ Weapon Damage นั่นแหละ Attribute รองก็เหมือนเดิมนะครับ Crit Damage กับ Weapon Damage ส่วนของแต่งปืนของสายกายภาพนะครับ แน่นอนขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคือ stat ของตัว range นะครับ เอาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือเราใส่ตัวนี้ก็จะเพิ่ม range ตัวนี้ก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ scope นะครับ ที่มันบวก range เยอะๆนะครับ เพื่อที่ damage กายภาพของเราจะได้ไม่ drop ตอนยิงไกลๆนะครับ ซึ่งมาดิบัตมันอยู่ไกลเนาะ เราก็ต้องแต่งให้ยิงไกลที่สุด ส่วนตัวจับนี่จะไม่มีบวก range นะครับ ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะครับ ส่วนผมก็จะใส่เป็นปืนนิ่งเนาะ เน้นอันบน แล้วก็ magazine ทอง แล้วก็กระสุนทองครับ ที่ขาดไม่ได้เลย ตัว Cradle นะครับ Cradle ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็คือหลักๆก็จะมีอันนี้นะครับ ของ Rifle นะครับ แล้วก็สลับปืนได้ damage แล้วก็เรียก Deviant อันนี้ก็จะบวก damage Shrapnel นะครับ แล้วก็ Mark Strike ส่วนที่เปลี่ยนเลยก็จะเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่าผมลำขวานด้วยนะครับ มันจะได้ buff Fortress Warfare นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นบวก Damage Shrapnel แล้วก็ Bounty Hunter นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้ มีเปลี่ยนแค่อันนี้อันเดียวครับ จากคลิปที่แล้วเนาะสำหรับหนังหน้ากากที่ใช้ craft นะครับ ผมก็ใช้ขนสีทองของขนแกะนี่แหละ ก็เพิ่ม Weapon Damage สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะ เปลี่ยนไปทุกๆวินะ สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาหารที่ใช้ buff ในคลิปนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นฮอทดอกนะครับ ใช้เป็นเนื้อหมีครับนะครับ ถ้าใช้เนื้อหมีครับจะได้เป็น Shrapnel damage บวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้เชฟเลเวลห้าครับให้นะครับ หรือว่าน้องไดโนนั่นเอง จะได้เพิ่มอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีก buff หนึ่งก็จะเป็นเนื้อกระป๋องนะครับ บวก Shrapnel damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้เนื้อหมีครับนะครับ เพื่อที่เราจะได้ buff Shrapnel damage อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้เชฟไดโนเสาร์ครับให้ด้วยนะครับ จะได้เพิ่มอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน buff น้ำนะครับ buff น้ำของสายกายภาพยังไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจ น่าจะยังไม่มีนะครับ ผมก็กิน Energy Drink ตัวนี้นะครับ เพื่อที่กระโดดสองชั้นนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวเรามาดู ดี พี เอส ของปืนกระบอกนี้แบบไม่ได้กิน buff กันบ้างนะครับ ว่า ดี พี เอส ของปืนกระบอกนี้พื้นฐานจะเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เรายิงบูอายแล้วก็เรียกกล้องออกมาครับ อ่า แล้วก็รอเลขรี่ แล้วก็ยิงได้เลยครับ อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้ แสนแปด นะครับ หนึ่ง แม็กก็ประมาณล้านสามเนาะ เดี๋ยวเรามาดู damage ของปืนกระบอกนี้ตอน full buff กันบ้างนะครับ ว่า ดี พี เอส จะได้เท่าไหร่นะครับ ให้เรา mark bullseye อ่า แล้วก็เรียกกล้องออกมา แล้วก็รอยิงได้เลย นี่ ดี พี เอส ก็ขึ้นมาเป็น สามแสน นะครับ หนึ่ง แม็กก็ สองล้านหนึ่ง ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดู ดี พี เอส ตอน full ลำกันบ้างนะครับ ว่า full ลำของกระบอกนี้จะได้ ดี พี เอส เท่าไหร่นะครับ ก็ให้เรา mark bullseye นะครับ แล้วก็สับขวาน อืม ก็สลับเป็นผู้คลิก อ้าว น้ำแข็งหายไปแล้ว อ่ะ เนี่ยมาแล้ว ก็ยิงได้เลย อืมส่วนอันนี้ก็สำหรับใครที่ไม่อยากเปลืองน้ำแข็งนะครับ ก็ให้เราเอาขวาน tier หนึ่งนะครับ ย้ำเป็น tier หนึ่งนะครับ ตรงนี้ นี่ อันนี้ tier ห้า มันจะฟันน้ำแข็งแตกนะครับ เพราะว่า damage มันเยอะ ให้เรา craft tier หนึ่งมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สับ นี่ มันจะไม่แตกแบบนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็สลับมีดคุคิมาฟันได้เลย แต่อันนี้มันแตกไปละ อ่ะ เดี๋ยวลองทำใหม่ให้ดูไม่ใช่ อันนี้ อ่า ง้างแบบนี้ แล้วก็เอามีดคุคิมาฟันนะครับ นี่ เราจะได้ประหยัด ก้อนน้ำแข็งนะครับ เพราะว่า บางคนไม่ได้มีเยอะเนาะ ก็ใช้เป็นขวาน tier หนึ่งเนี่ยแหละ อืม ส่วน Deviant ที่จะใช้ในคลิปนี้หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็น ZapCam เนาะ ตัวนี้ นะครับ หาได้จากดันนี้เลย ตอนนี้นะครับ ใน Endless Dream หรือว่า Winter นะครับ ดันนี้ นี่ พอเล่นจบก็จะมีโอกาส drop ZapCam มานะครับ อ่า ตัวนี้เลย ไว้ยิงมาดิบัตนะครับ ตัวนี้ของดีมาก เพราะว่า หมาลูน่าเรากัดไม่ถึงนะครับ อ่า ส่วนถ้าใครไปลงดันปกติหรือว่าดันบอสนะครับ ที่เป็นไซโลก็เอาหมาลูน่าไปได้นะครับ หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปก็ได้ ผมก็ลองให้แล้ว ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ เชฟไดโนเสาร์นะครับ เชฟไดโนเสาร์ตัวนี้ก็คอย craft อาหารให้เรานะครับ ที่จะได้ buff สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ข้างล่าง buff นั่นเอง ส่วนสัตว์เลี้ยงหรือว่า Deviant อีกตัวหนึ่งที่ใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็คือ iPod ที่เราไว้ ผลิตก้อนน้ำแข็งนั่นเอง ก็คือที่ใช้มีดคุคิฟันนั่นแหละ แต่ตัว buff ไม่ได้มาจากก้อนน้ำแข็งนะครับ มาจากมีดคุคินะครับ ก้อนน้ำแข็งนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือน monster ให้เรา เอามีดคุคิไปสับ แล้วก็จะได้ buff จากคุคินั่นเอง ส่วนวิธีหาสัตว์เลี้ยง iPod หรือว่าตัวที่ผลิตน้ำแข็งให้เรานะครับ ก็ มาจาก Silo พี เอส ไอ จาก Winter นะครับ แล้วก็ Endless Dream Endless Dream ก็ได้เหมือนกัน มันก็จะเป็นโอกาส drop นะครับ จาก บอสนะครับ ตอนจบดันนั่นเอง ส่วนมีดคุคินะครับ มีดคุคิหาได้จากการที่เราไปตี พวก ทีวีนี่ครับ พวกทีวีตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับ เนี่ย พวกตัวนี้ นี่ พวกตัวเล็กๆ รอบๆ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ หรือว่าเราจะไปลงพวก ไซโลก็ได้นะครับ ไซโลก็ได้เหมือนกัน มันเป็นโอกาสออกนะครับ ไม่มีบูปินนะ คุคิ มีดคุคิอันนี้ ส่วนดันที่ผมสแปมบ่อยๆ ก็จะเป็นดัน นี่ดันแมวนะครับ ผมก็ส่วนมากก็จะสแปมโปรนะครับ ก็จะได้คุคิมา แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ drop คุคิเหมือนกัน ก็เป็นโอกาส drop นะครับ ก็เป็นแลบนั่นเอง ก็จะมีโอกาส drop คุคิเหมือนกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปบิวปืนสกาหรือว่า Last Valor ในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ส่วนคลิปถัดไป ผมจะทำเป็นคลิปอะไรฝากทุกคนรอติดตามกันได้นะครับ ส่วนใครที่มีคำถามหรือว่าติดตรงไหนนะครับ ก็ลองเม้นต์กันมาใต้คลิปกันได้นะครับ ลองพูดคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Oh my god! Wow!
โชคดีแล้วกัน